นี่ไอหัวดำกินเลือดต่อหน้ากูเลยไอหัวฟูไอหัวฟู
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ภายในรายการมีเนื้อหาที่หยาบคายมาก เด็กๆไม่ควรรับชม ผู้ที่อ่อนไหวต่อคำหยาบคาย และกริยาอันก้าวร้าว เช่น ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ทอย สถุนกากต่ำจังไรส้นตีนเย็ดแมวหน้าหนังไก่พ่อมึงไม่สบายแม่ยายมึงสิ้นลม เป็นต้น โปรดกดกากบาทด้านขวาบนออกไปก่อนนะคะ
เอาละครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้ากับทุกคนเข้าดูแล้วครับผมแล้วเข้าสู่ SPTV นะครับผม นี่ก็โปรเจกต์เดิมครับหัวเกรียน Slayer นะฮะ <laughs> ก็ของ เค โอ เค เอฟ ซี เขามีหัวเขียว Slayer ผมจะเป็นเออหัวเกรียน Slayer นะครับเออเราจะเกรียนนะฮะ โคตรโคตรเกรียนบอกเลย ฮะได้เป็นแม่สาวหัวหยิกหัวหย่อยนะฮะ
ตูซิกแม่งใช้เน็ตเทศบาลแน่เลยวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
Yeah.
Hello where you where you from?
ไอ้เหี้ย ไอ้ ที่นั่งอยู่
Hello I'm from Thailand.
How did I end up here?
Yeah.
เออกูก็อยู่ไทยแลนด์กับ
มันก็มันก็
Yeah.
มึงนี่แหละไอ้ สัตว์
Go find.
โอ้ย
กูไม่เชื่อ ไม่ ไม่ต้องมาตีสนิทใครหรอกมึงอะแหละ
Nice!
เฮ้ยมีมียา healthy เว้ยใครล้มบอกใครล้มเรียกเลย ยาชุบยาชุบ
ใคร ใครเป็นหีวะ
Awesome!
ใครเล่นหีบอกมา
กิงออฟเกมหรือเปล่า
ใครเป็นผีกูยิงไส้ไหล มีลูกซอง ไอ้ควายมึงอะผีไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> เออ
ไอดูจับตาดูว่าไอ้ King of Game ไหมนะดูชื่อมันนะ
เฮ้ยนี่นี่นี่หน้ากูเลยไอ้ผู้หญิงลูกซอง
ดูดูดูมันเดินนะเดี๋ยว
ผู้หญิงหัวทองลูกซองลูกซองโหวตโหวตโหวต
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มันยิงกูมันยิงกู
ต่อ ต่อต่อหน้ากูเลยต่อหน้ากูเลยเฮียสองถุงอะ
ควยมึงอะยิงไอ้เหี้ย
ใครคนไหนคนไหนคน
โหวตโหวตโหวตนอนอยู่โหวตโหวตโหวตนอนอยู่นอนอยู่
เดี๋ยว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 
คนไหนเฮ้ย
ยิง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 
ไม่ใช่กู
เฮ้ยชัวร์เปล่าชัวร์เปล่าชัวร์เปล่าเฮ้ย
ยิงยิงโหวตโหวต ชัวร์ชัวร์
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยคนยิงคน
เดี๋ยวก่อนชัวร์เปล่า
He zombie.
แรกอะไรยิง
ชัวร์เปล่า
กูเห็นกูเห็น
โหวตเลยเฮีย
ใครใครใคร
กินเลือดต่อหน้ากูเนี่ยไอ้เฮีย
กูเห็นกูเห็น
ใครกับใครนะ
Press press what?
ไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยไหนมึงยิงกูไอ้สัตว์
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีหนี
I I don't know I don't know what to press.
หนีหนีหนีก่อน
โอ้ยเฮียแดกเลือดต่อหน้ากูเนี่ยสองถุงเนี่ยชิบหาย
ควยกูยังไม่ได้อะไรเลย มึงอะเกมไอ้สัตว์พอมึงเห็นแล้วมึงก็มายิงกู
เอ๊ะ ผู้หญิงหัวฟูระวังไว้ผู้หญิงหัวฟูเฮียแปลงร่างต่อหน้ากูเลย
เฮ้ยมึงนั่นแหละมึงมึงมึงเอง
กูโดนแดกกันแล้วกูโดนแดกกันร้อยแล้วเนี่ยนอนอยู่เนี่ยเฮีย
ดูผิดคนป่ะ
มีผู้หญิงหัวฟูกับผู้หญิงหัวทอง
ปักอ่ะกัดเป็นไอ้สัส
เฮ้ยปัด
ไอ้เหี้ยเอ้ยมั่วชิ
ไอ้ King of
กูโดน
บหาย
กูโดนแดก
Game มึงนั่นแหละไอ้
ควย
กูโดน
เหี้ย
ไม่พูดนั่นแหละ
แดกต่อหน้าเลยไอ้เหี้ย
อันน่ะยิงกูทำเหี้ยอะไร
ไอ้ King of Game
เนี่ยพี่เป็นนะเนี่ย
ไอ้ King of Game
เฮ้ยพี่มันเป็นมันเป็นไอ้เหี้ยเนี่ยวิ่ง
ชิบหายโดนเด็ก
ไอ้ King of Game ไอ้
เลยเนี่ย
King of Game
<laughs> ชิบหายโดนแดก
ไอ้เหี้ยคิง
กู
ข้างๆเลย
ออฟเกมมาเป็น
มั่นใจเลยกู
เหี้ยเอ
ในชิบหาย
มั่นใจเลย
้ย
เนี่ย
โอเค
กูเดินใส่ฟิวอยู่เนี่ย
วิ่งไปแล้ว
ออกเลยก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วแพ้แล้วบ๊ายบาย
กูเดินใส่ฟิวอยู่ไอ้ห่าหาว่ากู
บ๊ายบายเหี้ยอะไรบ๊ายบายเกมนี้
เนี่ย
เหี้ยเอ้ยทีแรกว่าเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาเกณฑ์เด็ก กลายเป็นว่าเล่นจริงจังซะงั้นสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยิน
โอเค ตอนนี้ เราได้อยู่ในโรงพยาบาลบ้าซึ่งเราไม่รู้ว่า เราอยู่ไหนกันนะครับ ขอขอต้อนรับสู่รายการ ดิสดิสคอเวอร์รัว นี่ไอหัวดำกินเลือดต่อหน้ากูเลยไอหัวฟูไอหัวฟู
ยิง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 มันยิงมัน
โหวตโหวตโหวตเร็ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่เร็วเร็วเร็วมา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 
หัวฟูอยู่ตรงไหนหัวฟูอยู่ตรงไหน
มันนอนอยู่หน้ากูเนี่ยมันนอนอยู่หน้ากูอ้าวไปแล้วไอ้เหี้ยไปเกิดที่ไหนไม่รู้ หัวฟูแดกเลือดต่อหน้ากูเลยแดก
ใครเจอมันฆ่ามันครับใครเจอมันฆ่าเลย
แดกไปสองถุงชิบหาย
ใครคือหัวฟู
ไอ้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 นิโกหัวฟูอ่ะนิก้านิก้าสไตล์นิก้าสไตล์
ใครเจอหัวฟูฆ่าเลย
แม่งแดกเลือดสองอึกต่อหน้ากูเลยแดกอึกอึกเลย
อึกๆเลยนะ
อึกอึกเลยอึกอึกเลย อึกอึกเลย
ใครเจอฆ่าใครเจอฆ่า
กินลาบเปล่า
นี่เจอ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  อยู่นี่อยู่นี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 ่โหวตโหวตโหวตเร็ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เหี้ยคนไม่ครบไม่ก่อกลุ่มกันเด้ใช่ไหมโหวตโหวตโหวตไอ้เหี้ยขาดอีกโหวตหนึ่ง
ไหนกัน
ตายยังตายยัง
ไอ้ไอ้โหวตดิ ยิงยิงมันยิงมัน อ้าว เออเหี้ยไม่โหวตชิบหายแล้วมึง
ไอ้คนไม่
เนี่ยมันแดกไปถุงหนึ่งในห้องเนี่ยชิบหาย
โหวตเหรอวะ
ตายยังมันตายยัง
แม่งพวกเดียวกันแม่งคนไม่โหวต
เจอฟิวแล้วเจอฟิวแล้วมาคุ้มกันผมหน่อย ขอคนหนึ่งคุ้มกันหน่อยครับเจอฟิวแล้ว
ใส่ใส่แล้ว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 เหมือนกัน
เอา shotgun มาก่อนเลย shotgun มาก่อนเลยเดี๋ยวผมไปใส่ฟิวก่อน
หยิบเลยหยิบเลย
คุ้มกันหน่อยครับคุ้มกันหน่อย
ทางกลัวพี่ อยู่อยู่ไหนวะเนี่ยครับ
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ปูเจอปูเจอปูกูกลัวปู
ใครใครโดนใครโดน
ไอ้ไอ้ฟู
ยังไม่โดนกัดยังไม่โดนกัด
มันมันแปลงร่างไม่ได้หรอกเพราะว่า เลือดยังไม่เต็ม
เดียว โอ้ยด่านเหี้ยนี่หาทางออกยาก
ผมไม่มีที่ชุบนะผมไม่มีที่ชุบมีแต่ระเบิดแฟลช
ฉันมีแต่ไฟฉายเนี่ย ขอขอจงมีแสงเนี่ย
ใครมั่นใจไม่เป็นมากับผมอะผมมีระเบิดแฟลช เอ้ยมีคนกินเลือดมีคนกินเลือด
เกมกระตุกกระตุก
มีคนกินเลือดมีคนกินเลือด
อีฟูนั่นแหละอีฟูนั่นแหละ มันอยู่ไหนมันวะ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยไฟไฟฉายมีแล้วไฟฉายมีแล้ว
มีผีกินเลือดแล้วนะครับระวังไว้มีผีกินเลือดแล้ว
I'm taking this.
เลยเป็นลาบเลย
ใครขึ้นมาแล้วหาเครื่องสแกนหน่อยครับรบกวนหาเครื่องสแกนหน่อยไม่ได้สแกน
สักครู่สักครู่ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮียวุ่นวายใช่ไหมเลย
มีใครกระตุกบ้างโคตรกระตุกเลยนะตอนเนี้ย
ไม่มีครับแต่ผมเห็นไอ้อันตัวเล็กกับผม
มันมันเป็นเซิร์ฟเปล่าเพราะว่าผมใช้เน็ตไฟเบอร์นะไม่น่ากระตุกได้นะ น่าเป็นที่เซิร์ฟแหละ
ไอ้เครื่องสแกนแล้วมารวมกันตรงกลางเลยครับ
มา
ข้างบนนะขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนเลยเดี๋ยวจะรวมตรงกลาง
ครับ
ลมกลาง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 
ขึ้นข้างบน
ชิบหายแล้วเดี๋ยวกลัวกลัวไม่แฟนได้
ใจเย็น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  ตอนนี้เราต้องรวมตัวหาฟิวแล้ว ไปนำหัวน้องหัวทองนำไปเลย มีกล้องนำไปเลย ฟิวอยู่ไหนวะฟิว ไปหาฟิวกันเถอะวะ
ฟิวอยู่ไหนฟิวอยู่ไหน
นี่เอ้ยนี่เขียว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  เจอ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 
กูละกลัวจริงๆเลยเดินเดินอยู่แล้วโดน
งับจากตูดใช่ไหมมันนมไม่งับตูด โยโบนิกะอยู่ไหนอยู่ไหนนิกะเฮ้โบอยู่ไหน
ไม่ต้องเอาฟิลแล้วไม่ต้องเอาฟิลแล้วอีกแค่สามสิบวิเองขึ้นมารอเลยดีกว่า
โอเค
โอเคได้ฟิวแล้วครับ
มาเลยครับมาเลยขึ้นมาข้างบนเลยบันไดครับตรงบันได
โอเค go
ทุกท่านสบายใจได้เลยตอนนี้ผีหลุดไปตนหนึ่งแล้ว
ผีออกไปแล้วมั้ง
ผีหลุดไปตัวนึงแล้วแต่อีกตัวเนี่ยครับประเด็นมันกินเลือดไปแล้วด้วย
มันน่าจะออกไปแหละ เลือดหน้าเต็มแล้ว แล้วแล้วไปไหนคนหนึ่งวะ อ้าวบักแกหายไปไหนบักแกบักแก ลุงแกหายไปลุงแก
เออคนแก่ไปไหน
อ๋อไปเก็บระเบิดแฟลช
อ๋อผมก็มีผมมีอยู่ผมมีอยู่ระเบิดแฟลชอะ
อ๋อเหรออยู่ตรงไหนกันเนี่ยอ๋อเจอแล้ว
มายาพิษมา ยาพิษมายาพิษมาแพดเลยแพดเอา เพื่อความสบายใจพวกมึงกูไม่เก็บ
I've got the syringe.
รวมกันตรงจุดจุดเกิดแล้วครับตรงรวมตรงทางนี้เนี่ย
ต้องหาฟิวก่อนดิ มันหนีไงอะ มันมันมันต้องใส่ฟิวก่อนนะไม่ไม่ใช่เหรอ
ฟิวก่อน
ต้องหาฟิวก่อนหาฟิวก่อน
มาละมาละ
กูหลอนในที่นี่มากเลยไอ้หัวไอ้หัวกรีดร้องเนี่ยไปหาฟิวปะ แมนแพ้ น้องกล้องนำน้องกล้องน้องกล้องน้องกล้องมานำ ถือกล้องถือกล้องมานำ จะได้ slow ได้ ใส่ได้ไหมไปทางออกเลย จำจำเลยจำเลยเพราะ
I'm getting out of here.
ผีหลุดสองเหรอวะ
ลาก่อน
โอเคชนะเว้ย อืม <laughs> โอ้ยชนะง่ายนักวะ ต้องใส่ผีหลุดสองตัวแล้วมั้งเนี่ย ใช่ผีหลุดสองตัวเลย <laughs> โอเค ชนะสองตาติดเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมครับว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่อย่าลืมกด subscribe นะครับบ๊ายบาย แล้วก็สามารถส่ง fan art ได้นะที่ Facebook ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook ส่วนตัวไว้ให้นะครับส่งมาทาง message นะครับเท่านั้นนะครับบ๊ายบายจุ๊บ